ในห้องพิจารณาคดีที่เต็มไปด้วยความกดดัน พ่อกับแม่กำลังแย่งสิทธิ์เลี้ยงดูลูกชาย แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าคำพูดเพียงไม่กี่ประโยคจากปากของเด็กเล็กๆ จะทำให้ทั้งห้องเงียบงัน และน้ำตาทุกคู่ตาไหลพราก เด็กชายคนนั้นพูดว่าอะไร และคำพูดนั้นจะเปลี่ยนชะตาของครอบครัวนี้ไปตลอดกาลได้จริงหรือไม่ ศาลครอบครัวเต็มไปด้วยบรรยากาศตึงเครียด เก้าอี้ไม้แข็งเรียงรายผู้คนมองไปยังด้านหน้าอย่างเงียบงัน เสียงนาฬิกาเดินดังชัดเจนราวกับนับทุกวินาทีของความกดดัน พ่อของเด็กชายยืนขึ้นสีหน้าเคร่งเครียดมือกำแน่นจนเส้นเลือดปูด เขายืนยันว่าตนมีสิทธิ์ดูแลลูกชาย แม่ของเด็กชายก็ไม่ยอมเช่นกัน น้ำตาคลอเบ้าเธอเอ่ยเสียงสั่นว่า สามีไม่เคยใส่ใจลูกมากพอ ผู้พิพากษานั่งนิ่งมองทั้งสองด้วยสายตาเย็นชา กระดาษเอกสารกองโตวางบนโต๊ะ บันทึกคำให้การหนาเตอาเหมือนภูเขาที่ถมทับบรรยากาศ เด็กชายตัวเล็กนั่งอยู่ตรงกลาง ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น มือเล็กกำชายเสื้อแน่นจนยับยุยี่ ห้องทั้งห้องเงียบลงเมื่อผู้พิพากษาเอ่ยว่า หนูอยากพูดอะไรไหม เสียงของเด็กชายเบาแต่ชัดเจน เขาหายใจแรงหนึ่งครั้งราวกับรวบรวมความกล้า สายตาเล็กกวาดมองผู้เป็นพ่อ และแม่ที่จ้องกันด้วยความเกลียดชัง ผมไม่อยากให้ใครชนะเลยครับ คำพูดนั้นก้องสะท้อนในห้องพิจารณาคดี แม่ของเขาชะงักริมฝีปากสั่นสะท้าน พ่อของเขานิ่งค้างดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจ เด็กชายพูดต่อดวงตาเริ่มมีน้ำใสเอ่อขึ้น ผมอยากให้พ่อกับแม่ เลิกทะเลาะกันสักที เสียงสะอื้นดังขึ้นจากมุมห้อง เจ้าหน้าที่ศาลบางคนหันหน้าหนีเพื่อซ่อนน้ำตา ผู้พิพากษากดปากกาไว้กับโต๊ะเงียบอยู่นาน ทุกคนในห้องเหมือนถูกบังคับให้เผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้าย ดวงตาของเด็กชายยังไม่หยุดไหล เสียงเขาสั่นแต่หนักแน่น ผมไม่อยากเลือกใคร เพราะผมรักทั้งสองคน ห้องพิจารณาคดีที่เคยเงียบสงัดกลับเต็มไปด้วยเสียงสะอื้นเบาๆ บรรยากาศอึดอัดเหมือนกำแพงที่ถล่มลงมา ทุกสายตาจับจ้องไปยังเด็กน้อยผู้พูดออกมาด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ แม่ของเด็กชายก้มหน้าลงน้ำตาไหลไม่หยุด มือของเธอสั่นจนแทบยกขึ้นเช็ดไม่ได้ พ่อของเด็กชายหายใจแรงเสียงสะอื้นติดอยู่ในลำคอ แต่เขาพยายามกลั้นเอาไว้ ผู้พิพากษามองภาพตรงหน้าสีหน้าเปลี่ยนไปจากความเคร่งขรึมกลายเป็นความหนักใจ ปากกาถูกวางลงช้าๆราวกับทุกการตัดสินใจหนักอึ้งกว่าครั้งไหน บรรยากาศทั้งห้องเงียบกริบจนได้ยินแม้กระทั่งเสียงน้ำตาหยดลงบนพื้นไม้ เด็กชายยังนั่งอยู่ตรงนั้น ดวงตาแดงก่ำแก้มเปียกชื้นไปด้วยน้ำตา เขาเม้มริมฝีปากแน่นก่อนจะหันไปมองผู้พิพากษาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความจริงใจ ผมไม่อยากโตมาแล้วต้องเกลียดใครเลยครับ เสียงของเขาสั่นแต่หนักแน่นจนทุกคนต้องกลั้นหายใจฟัง ผมอยากมีพ่อคอยสอนการบ้าน อยากมีแม่คอยกอดก่อนนอน คำพูดที่หลุดออกมานั้นเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยแรงสะเทือนใจ แม่ของเขาปิดหน้าร้องไห้เสียงดังสะอื้นสะท้อนก้องในห้อง พ่อของเขากำลังพยายามลุกขึ้นแต่ร่างกายกลับสั่นจนทรุดลงนั่งอีกครั้ง เขาเอามือกุมหน้าน้ำตาเริ่มไหลโดยไม่รู้ตัว ผู้พิพากษาขยับตัวเล็กน้อยมองทั้งสองด้วยสายตาที่บ่งบอกถึงความลังเล บนโต๊ะยังเต็มไปด้วยแฟ้มหนาเต็มไปด้วยข้อกล่าวหาและหลักฐาน แต่คำพูดของเด็กเพียงไม่กี่ประโยคกลับมีน้ำหนักกว่ากระดาษทุกแผ่นในห้องนั้น เด็กชายค่อยๆลุกขึ้น เขาก้าวขาเล็กๆไปหาพ่อ มือเล็กเอื้อมไปแตะที่แขนของผู้ชายร่างใหญ่ที่กำลังร้องไห้ จากนั้นเขาหันไปหาแม่กอดเธอไว้แน่น ถ้าผมต้องเลือกผมจะหายไปเองก็ได้ครับ ห้องทั้งห้องเงียบวาบเหมือนเวลาหยุดเดิน คำพูดนั้นคือแรงสะเทือนครั้งใหญ่ที่ไม่มีใครคาดคิด แม่ชะงักร้องไห้หนักจนตัวโยน พ่อเงยหน้าขึ้นน้ำตาไหลพรากเหมือนฝนตกหนัก อย่าพูดแบบนั้นลูก แม่เอ่ยเสียงสั่นพร่ากอดเขาแน่นขึ้น พ่อเองก็คว้ามือเล็กอีกข้างไว้ราวกับกลัวว่าจะสูญเสียไปจริงๆ ผู้พิพากษามองภาพตรงหน้าสายตาเริ่มพร่ามัวเพราะน้ำตาที่พยายามกลั้นไว้ เจ้าหน้าที่ศาลหลายคนเอามือปิดปากเพื่อกลบเสียงสะอื้น ทั้งห้องพิจารณาคดีถูกกลืนด้วยบรรยากาศเศร้าสร้อย เหมือนกำแพงแข็งแรงที่กั้นพ่อแม่กับลูกถูกทลายลง แต่ในความเงียบนั้นเองความรู้สึกอึดอัดกลับยิ่งหนาแน่นขึ้น เพราะไม่มีใครรู้ว่าผู้พิพากษาจะตัดสินอย่างไร และไม่มีใครกล้าคิดต่อว่าคำพูดของเด็กชายที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังจะเปลี่ยนชะตากรรมครอบครัวนี้ไปในทิศทางใด ผู้พิพากษายกสายตาขึ้นมองทุกคนในห้องด้วยแววตาหนักอึ้ง เขาเงียบอยู่นานจนเสียงหัวใจของใครหลายคนเหมือนจะดังแข่งกับเสียงนาฬิกา บรรยากาศหนาวเย็นแผ่กระจายแม้เครื่องปรับอากาศจะไม่ได้ทำงานแรงเกินไปแต่ทุกคนกลับรู้สึกเหมือนถูกบีบอัดอยู่ในห้องเล็กๆที่ไร้ทางหายใจ แม่กอดลูกชายไว้แน่นใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยคราบน้ำตา พ่อกุมมืออีกข้างของลูกไว้ราวกับจะไม่ยอมปล่อยอีกต่อไป ทั้งสองที่เคยเถียงกันอย่างดุเดือดตอนนี้กลับนั่งเงียบราวกับคำพูดของเด็กได้ดึงเอาความจริงออกมาโปะแสงให้เห็น ผู้พิพากษาค่อยๆเอ่ยเสียงต่ำแต่หนักแน่น สิ่งที่ข้าพเจ้าได้ยินจากปากของเด็กคนนี้ทำให้ชัดเจนแล้วว่าสิทธิการเลี้ยงดูไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าพ่อ หรือแม่ใครเก่งกว่าใครมีเงินมากกว่า หรือใครมีบ้านใหญ่กว่า เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นรอบห้อง นักกฎหมายบางคนก้มหน้าเขียนโน้ตอย่างรีบร้อน แต่สายตาทุกคู่ยังจับจ้องไปที่เก้าอี้สูงตรงกลาง เด็กชายหันไปมองผู้พิพากษาดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความหวังและความหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน มือเล็กยังถูกกุมแน่นทั้งสองข้างร่างเล็กสั่นเล็กน้อย แต่เขายืนตรงมองไปข้างหน้าไม่กระพริบ ผู้พิพากษาเอ่ยต่อ คำพูดของเด็กคนนี้คือเสียงของหัวใจที่แท้จริง สิ่งที่เขาต้องการไม่ใช่การถูกแบ่งครึ่งเหมือนทรัพย์สิน แต่คือการได้อยู่ในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักแม่ จะไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม แม่ของเด็กชายร้องไห้สะอื้นหนักขึ้นราวกับถูกตอกย้ำความผิดที่เธอเคยทำ พ่อเองก็ยกมือขึ้นปิดหน้าน้ำตาไหลพรากไม่หยุด ความเงียบในห้องนั้นไม่ได้เป็นเพียงความเงียบธรรมดา แต่มันคือความเงียบที่กรีดลึกเข้าไปในหัวใจของทุกคนที่อยู่ตรงนั้น ผู้พิพากษาวางมือบนแฟ้มเอกสารหนาเตอะ เสียงปิดแฟ้มดังปังก้องกังวาน ทุกคนสะดุ้งเล็กน้อยเหมือนถูกปลุกจากฝันร้าย แต่ความฝันนี้ยังไม่สิ้นสุด เด็กชายหันไปมองพ่อ และแม่ดวงตาเอ่อด้วยน้ำตา เสียงเล็กเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ถ้าพ่อกับแม่ยังเกลียดกันอยู่ผมจะไม่อยู่กับใครเลยครับ คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักที่ฟาดลงกลางหัวใจของทั้งคู่ แม่กรีดร้องออกมาอย่างสิ้นหวัง อย่าพูดแบบนั้นลูกแม่ขอโทษ พ่อเองก็จับไหล่ลูกแน่นพูดเสียงสั่น พ่อผิดเองพ่อไม่ควรทำให้ลูกต้องเจ็บปวดแบบนี้ ผู้พิพากษาหลับตาลงชั่วครู่สูดลมหายใจยาว การตัดสินครั้งนี้จะไม่ใช่แค่เรื่องของกฎหมาย แต่เป็นเรื่องของชีวิตเด็กคนหนึ่ง เสียงของท่านดังชัดเจนทุกถ้อยคำเหมือนกรีดผ่านความเงียบ ห้องพิจารณาคดีเต็มไปด้วยแรงกดดันที่ถาโถม ใครบางคนในห้องแอบเช็ดน้ำตาบางคนหลบสายตา เพราะไม่อาจทนมองความเจ็บปวดตรงหน้าได้ แม่กับพ่อหันมามองหน้ากัน เป็นครั้งแรกที่สายตาของทั้งสองไม่ได้เต็มไปด้วยความเกลียดชัง แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด และความเจ็บปวดที่แบ่งกันรับ เด็กชายยังยืนอยู่ตรงกลางดวงตาแดงก่ำ เขาไม่ได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองชัดเจนอีกแล้ว เพราะรอบตัวมีแต่เสียงสะอื้นและเสียงหอบหายใจที่สั่นไหว ผู้พิพากษาจ้องมองภาพตรงหน้าเนิ่นนาน ริมฝีปากขยับช้าๆก่อนเปล่งคำพูดที่ทุกคนรอคอย ศาลจะให้โอกาสสุดท้ายแก่ทั้งสองฝ่าย เสียงนั้นดังสะท้อนก้องไปทั่วห้อง แต่ไม่มีใครกล้าขยับเพราะไม่มีใครรู้ว่า หลังจากนี้ความหมายที่แท้จริงของคำว่าโอกาสสุดท้ายจะเป็นอย่างไร ผู้พิพากษาเว้นช่วงให้ความเงียบเข้าครอบคลุมห้องอีกครั้ง ทุกสายตาเต็มไปด้วยความกังวลและความอยากรู้ บรรยากาศในห้องพิจารณาคดีหนักอึ้งจนเหมือนแม้แต่การหายใจก็ยากลำบาก เด็กชายยังคงยืนนิ่งอยู่ตรงกลาง มือเล็กกำแน่นเพราะไม่รู้ว่าหลังจากนี้ชีวิตของเขาจะเปลี่ยนไปในทิศทางใด แม่กับพ่อมองหน้ากันน้ำตายังไม่หยุดไหล ในสายตานั้นมีทั้งความเสียใจความกลัว และความสำนึกผิดที่กัดกินหัวใจ ผู้พิพากษาเอ่ยเสียงชัดเจนช้าๆ โอกาสสุดท้ายที่ศาลให้ ไม่ได้หมายถึงการให้ใครคนใดคนหนึ่งชนะ น้ำเสียงนั้นสะท้อนในห้องจนทุกคนกลั้นหายใจรอฟังต่อ แต่หมายถึงการให้โอกาสพ่อและแม่ ได้พิสูจน์ว่าทั้งสองสามารถเป็นครอบครัวของเด็กคนนี้ได้หรือไม่ เสียงฮือฮาเบาๆดังขึ้น บางคนที่นั่งฟังคดีมาก่อนหน้านี้ ถึงกับเงยหน้าขึ้นด้วยความตกใจ ไม่มีใครคาดคิดว่าผู้พิพากษาจะตัดสินในลักษณะเช่นนี้ ผู้พิพากษายกเอกสารขึ้นพลิกไปมาแล้ววางลง จากนั้นเอ่ยต่อศาลจะไม่มอบสิทธิ์เลี้ยงดูอย่างถาวรให้แก่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในเวลานี้ แต่จะกำหนดระยะเวลาทดลองเลี้ยงดูร่วมกัน ถ้าพ่อและแม่ยังคงแสดงความเกลียดชังกันต่อหน้าลูก ศาลจะพิจารณาตัดสิทธิ์ทั้งสองทันที คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางอก แม่เบิกตากว้างริมฝีปากสั่น พ่อเองก็สะดุ้งเหมือนถูกแทงตรงกลางใจ เด็กชายหันไปมองผู้พิพากษาดวงตาเอ่อด้วยความหวังเล็กน้อย เขากัดริมฝีปากแน่นแล้วค่อยๆเงยหน้ามองพ่อและแม่ ผู้พิพากษาไม่หยุดพูด ศาลจะติดตามดูพฤติกรรมอย่างใกล้ชิด เจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์ จะเข้ามาสังเกตการในชีวิตประจำวันของครอบครัว หากพบว่ามีการใช้ความรุนแรงการพูดจาดูถูกกันต่อหน้าลูก หรือทำให้เด็กเกิดบาดแผลทางจิตใจอีก ศาลจะพิจารณาโอนสิทธิ์เลี้ยงดูไปยังญาติที่เหมาะสม หรือสถานรับเลี้ยงเด็กที่ปลอดภัยกว่า ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือนด้วยความตระหนก แม่ร้องไห้หนักขึ้นเธอเอามือกุมหน้าแล้วพูดเสียงขาดห่วง ไม่ ไม่เอาแบบนั้นฉันสัญญาฉันจะไม่ทะเลาะอีก พ่อก้มหน้าลงจนไหล่สั่น เสียงแหบพร่าเอ่ยออกมา ผมก็สัญญา ผมจะพยายามเป็นพ่อที่ลูกไม่ต้องอับอาย เด็กชายค่อยๆก้าวไปข้างหน้า เขายกมือเล็กทั้งสองขึ้นจับมือของพ่อและแม่เข้าด้วยกัน สัมผัสนั้นสั่นไหวแต่แน่นพอที่จะทำให้ทั้งสองสะอึก ดวงตาของเด็กชายเปล่งประกายแม้น้ำตายังไม่หยุดไหล ผมไม่อยากถูกส่งไปอยู่ที่ไหนทั้งนั้นครับ ผมอยากอยู่กับพ่อและแม่ เสียงเล็กนั้นชัดเจนราวกับคมมีดที่กรีดผ่านบรรยากาศอึดอัด ผู้พิพากษามองภาพตรงหน้าสายตาที่เคยเข้มแข็งเริ่มพร่ามัว เจ้าหน้าที่ศาลบางคนถึงกับยกมือขึ้นปิดปากกลั้นเสียงสะอื้นไม่อยู่ ผู้พิพากษาจึงกล่าวประโยคสุดท้ายที่ทำให้ทั้งห้องถึงกับกลั้นน้ำตาไม่ไหว ถ้าพ่อและแม่ยังรักลูกอยู่จริง ก็จงพิสูจน์ให้เห็นว่าความรักนั้นสำคัญกว่าความเกลียดชัง เสียงสะอื้นดังระงมไปทั่วห้อง แม่กับพ่อก้มหน้าลงพร้อมกันมือทั้งสองถูกบีบไว้ด้วยมือเล็กๆของลูกชาย เป็นครั้งแรกที่ความเงียบในห้องพิจารณาคดีไม่ได้เต็มไปด้วยความโกรธ แต่เต็มไปด้วยความหวังที่ยังสั่นไหวอยู่ในหัวใจเล็กๆของเด็กชายคนหนึ่ง หลังจากผู้พิพากษาประกาศคำตัดสินแล้วเสียงค้อนเหล็กกระทบโต๊ะก็ดังก้องไปทั่วห้อง บรรยากาศที่เคยหนักอึ้งถูกทิ้งไว้ในความเงียบงัน ทุกคนในห้องต่างหลบสายตากันน้ำตายังเกาะอยู่บนใบหน้าหลายคู่ แม่และพ่อยังคงกุมมือลูกชายไว้แน่นราวกับกลัวว่าถ้าปล่อยมือออกเขาจะหายไปจากชีวิตจริงๆ เมื่อทุกคนทยอยลุกขึ้นเดินออกจากห้องพิจารณาคดี แสงแดดยามบ่ายส่องผ่านกระจกสูงเข้ามาในโถงศาล ความอบอุ่นของแสงนั้นตัดกับความเย็นเยือกในใจของทั้งคู่ เสียงรองเท้ากระทบพื้นหินอ่อนดังสะท้อนก้อง จนกระทั่งทั้งสามคนก้าวออกสู่บันไดศาลที่ทอดยาวไปสู่ภายนอก แม่ยังคงเช็ดน้ำตาไม่หยุด เธอก้มลงมองลูกชายที่เดินอยู่ข้างๆ และเอื้อมมือไปลูบผมเขา พ่อเดินเงียบๆอยู่ฝั่งตรงข้ามสายตาเขาหนักอึ้งเต็มไปด้วยความสำนึกผิด เมื่อพวกเขามาถึงม้านั่งยาวใต้ร่มไม้ใหญ่ เด็กชายหยุดเดินหันไปมองหน้าพ่อและแม่สลับกัน น้ำเสียงของเขาเบาแต่ชัดเจน พ่อแม่ เรากลับบ้านด้วยกันได้ไหมครับ คำถามนั้นทำให้ทั้งคู่ชะงัก แม่กัดริมฝีปากแน่นดวงตาเอ่อขึ้นมาอีกครั้ง พ่อยืนนิ่งราวกับไม่แน่ใจว่าจะก้าวต่อไปอย่างไร สุดท้ายแม่จึงพูดออกมาเสียงสั่น ถ้าลูกอยากให้เป็นแบบนั้น แม่ก็จะพยายาม พ่อเงยหน้าขึ้นสูดหายใจแรงเหมือนกำลังกลืนความเจ็บปวด พ่อก็จะพยายามเหมือนกัน เด็กชายยิ้มทั้งน้ำตา มือเล็กๆดึงมือของทั้งสองเข้ามาใกล้กัน แม้สัมผัสนั้นจะสั่นไหวแต่ก็เต็มไปด้วยความจริงใจที่ยากจะปฏิเสธ ระหว่างทางกลับบ้านรถคันเก่าที่พ่อขับแล่นไปอย่างเงียบเชียบ เสียงเครื่องยนต์ดังครืดคราดแต่ภายในกลับเงียบสนิท แม่มองออกไปนอกหน้าต่างดวงตาแดงก่ำ พ่อจับพวงมาลัยแน่นจนเส้นเลือดบนมือปูดขึ้น เด็กชายที่นั่งตรงกลางคอยมองสีหน้าของทั้งสองไม่วางตา เมื่อรถจอดที่หน้าบ้านเล็กๆที่ครั้งหนึ่งเคยอบอุ่น เด็กชายรีบวิ่งลงไปเปิดประตูบ้าน ฝุ่นจับหนาเพราะแม่ไม่ได้กลับมานาน เขาหันกลับมามองพ่อกับแม่ที่ยืนนิ่งอยู่หน้าประตูเหมือนไม่กล้าเดินเข้าไป เข้ามาสิครับ บ้านของเรา เสียงเล็กนั้นเหมือนปลดล็อกบางอย่างในใจของทั้งคู่ แม่ก้าวเข้ามาช้าๆ สายตากวาดมองห้องนั่งเล่นที่เต็มไปด้วยของเล่นเก่าของลูกชาย เธอยกตุ๊กตาหมีขึ้นมาแนบอกน้ำตาไหลเงียบๆ พ่อเดินไปหยิบสมุดการบ้านที่ยังวางอยู่บนโต๊ะไม้ เขาเปิดดูหน้าที่ลูกเคยเขียนแล้วเงียบงันไป เด็กชายยิ้มกว้างขึ้นแม้ดวงตายังแดง เขาวิ่งไปหยิบกระดาษวาดรูปที่เคยทำเอง บนกระดาษมีภาพครอบครัว3คนจับมือกัน เขายกขึ้นให้พ่อกับแม่ดูพร้อมเอ่ยเสียงสดใสปนสะอื้น ผมอยากให้ภาพนี้เป็นจริงตลอดไป แม่ทรุดนั่งลงบนพื้นกอดลูกชายแน่นจนตัวสั่น พ่อหย่อตัวลงข้างๆยื่นมือโอบกอดทั้งคู่ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ทั้งสามได้อยู่ในอ้อมกอดเดียวกัน แต่ในความอบอุ่นนั้นยังคงมีความหวาดหวั่น เพราะทุกคำพูดของผู้พิพากษายังคงดังก้องในหัว หากพวกเขาเผลอทำผิดพลาดอีกครั้ง สิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกชายอาจหลุดลอยไปตลอดกาล แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องลอดหน้าต่างเข้ามา ทอดเงาของครอบครัวเล็กๆบนพื้นห้อง เป็นเงาที่ดูอบอุ่นแต่ก็สั่นไหวไม่มั่นคง และในใจของเด็กชาย เขาได้แต่ภาวนาให้เงานี้ไม่แตกสลายไปอีกครั้ง วันแรกๆของการอยู่ร่วมกันเหมือนทุกอย่างเต็มไปด้วยความหวัง แม่ตื่นแต่เช้าทำอาหารเช้าที่เคยหายไปนานกลิ่นหอมของข้าวต้มลอยอบอวลไปทั่วบ้าน พ่อนั่งเงียบๆอยู่ที่โต๊ะอาหารคอยดูแล ไม่ให้ลูกชายทำอะไรที่อาจเป็นอันตราย เด็กชายยิ้มสดใสเสียงหัวเราะของเขาดังก้องไปทั่วบ้านเล็กๆ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปความจริงก็เริ่มเผยตัว เสียงถกเถียงเบาๆแรกเริ่มกลับมาอย่างค่อยเป็นค่อยไป เริ่มจากเรื่องเล็กน้อย เช่นใครควรพาลูกไปโรงเรียนใครควรสอนการบ้าน จนกลายเป็นเสียงแข็งและสายตาที่กรีดลึก เด็กชายสังเกตได้ทุกอย่าง เขาแสร้งทำเป็นหัวเราะกลบเกลื่อนความอึดอัด แต่ทุกครั้งที่เสียงของพ่อกับแม่ดังขึ้นเขาจะก้มหน้ากอดตุ๊กตาหมีแน่น หัวใจเล็กๆเต้นแรงเหมือนกำลังจะระเบิด คืนหนึ่งหลังจากกลับจากที่ทำงานพ่อเผลอวางกระเป๋าเสียงดัง แม่หันมามองด้วยแววตาไม่พอใจความเงียบตึงเครียดปกคลุมห้องทันที เด็กชายที่กำลังนั่งทำการบ้านรีบเงยหน้าขึ้น เขารีบพูดขึ้นว่าพ่อครับมาช่วยผมทำโจทย์ข้อนี้หน่อย น้ำเสียงสดใสของเขาเป็นเพียงเกราะบางๆที่ปิดบังรอยร้าวระหว่างพ่อแม่ เช้าวันถัดมาเจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์มาเยี่ยม พ่อกับแม่รีบยิ้มทำท่าทีเหมือนทุกอย่างสงบสุข เด็กชายก็นั่งข้างๆยิ้มเช่นกันแม้ในใจจะรู้สึกเหมือนกำลังหลอกตัวเอง หลังจากเจ้าหน้าที่กลับไปบ้านก็ตกอยู่ในความเงียบอีกครั้ง เงียบจนได้ยินเสียงนาฬิกาเดินดังติ๊กติ๊กติ๊กเหมือนนับเวลาถอยหลัง หลายคืนเด็กชายฝันร้ายเขาสะดุ้งตื่นกลางดึก เขาเดินไปที่ห้องพ่อกับแม่ซึ่งตอนนี้ยังคงแยกกันนอนคนละห้อง เด็กชายยืนอยู่หน้าประตูน้ำตาไหลเงียบๆ เขาไม่กล้าเคาะไม่กล้าเรียกเพราะกลัวว่าจะทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันอีก บางครั้งเขาได้ยินเสียงเถียงกันเบาๆผ่านกำแพง คำพูดที่เขาไม่อยากได้ยินเช่นเธอไม่เคยเปลี่ยนเลย หรือฉันเหนื่อยที่จะทน ทุกประโยคเหมือนมีดที่กรีดลงบนหัวใจเล็กๆของเขา แต่เขายังยิ้มในตอนเช้าเพราะไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขากลัวแค่ไหน วันที่ครอบครัวต้องไปพบนักสังคมสงเคราะห์อีกครั้ง เด็กชายถูกถามว่าอยู่บ้านแล้วมีความสุขหรือเปล่า เขามองหน้าพ่อมองหน้าแม่แล้วก้มหน้าลง คำตอบที่ออกจากปากคือครับผมมีความสุข แต่ในดวงตาที่แดงก่ำเต็มไปด้วยความจริงที่ตรงกันข้าม พ่อกับแม่หันไปมองกัน ในดวงตาของทั้งสองมีความรู้สึกผิดปะปนกับความดื้อรั้น ไม่มีใครยอมเอ่ยออกมา แต่ทั้งคู่รู้ดีว่าเด็กกำลังแบกรับบางอย่างที่หนักเกินไป คืนนั้นฝนตกหนัก เสียงฟ้าร้องดังสนั่นทั่วท้องฟ้า เด็กชายสะดุ้งตื่นอีกครั้งวิ่งออกมาจากห้องด้วยความกลัว เขากอดตุ๊กตาหมีแน่นน้ำตาไหลพราก พ่อกับแม่วิ่งออกมาจากห้องของตัวเองพร้อมกัน สายตาของทั้งสามประสานกันตรงกลางโถงบ้าน แสงฟ้าแลบส่องให้เห็นน้ำตาบนใบหน้าเล็กๆของเด็กชายชัดเจน เขาร้องไห้เสียงดังพูดตะโกนทั้งที่เสียงสั่นสะอื้น ผมเหนื่อยแล้วครับผมไม่อยากฟังพ่อกับแม่ทะเลาะกันอีกแล้ว คำพูดนั้นดังก้องไปทั่วบ้าน แรงกว่าฟ้าผ่าที่สั่นสะเทือนหน้าต่าง แรงกว่าฝนที่สาดซัดไม่หยุด แม่ทรุดนั่งลงกับพื้นมือสั่นจนจับลูกไม่ถนัด พ่อยืนนิ่งเหมือนถูกฟาดด้วยค้อนหนักที่กลางอก ทั้งคู่จ้องมองกันดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา และในความเงียบนั้นเองพวกเขาเริ่มตระหนักว่ากำแพงความโกรธที่สร้างขึ้น ไม่ได้ทำร้ายกันและกันเท่านั้น แต่มันกำลังทำลายหัวใจลูกชายที่พวกเขารักที่สุดในโลก คืนนั้นหลังจากเสียงร้องไห้ของลูกชายสงบลง พ่อกับแม่ยังคงนั่งข้างเขาใต้แสงไฟสลัว เสียงฝนที่กระหน่ำข้างนอกเหมือนค่อยๆเบาลง เหลือเพียงเสียงสะอื้นแผ่วๆของเด็กชายที่ค่อยๆแห้งหายไปในอ้อมกอด แม่เช็ดน้ำตาออกจากแก้มลูกก่อนหันไปสบตาพ่อ สายตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและสำนึกผิด ครั้งแรกในรอบหลายปีที่ทั้งสองไม่หลบสายตากันอีก แม่พูดเสียงเบาแต่หนักแน่น เราต้องเปลี่ยนจริงๆ ไม่ใช่เพื่อตัวเราแต่เพื่อลูก พ่อพยักหน้าน้ำตาไหลเงียบๆ เขายื่นมือมาวางบนหัวลูกชายที่กำลังหลับตา ผมสัญญาจะไม่ให้เขาต้องร้องไห้เพราะเราอีก ตั้งแต่นั้นมาทั้งสองเริ่มเรียนรู้ที่จะฟังกัน การทะเลาะยังเกิดขึ้นบ้างแต่ทุกครั้งที่เสียงเริ่มดังขึ้น ลูกชายเพียงแค่เอ่ยว่า อย่าทำให้ผมกลัวนะครับ ความเงียบก็เข้ามาแทนที่ทันที กาลเวลาผ่านไปบ้านเล็กๆ กลับมามีเสียงหัวเราะ แม่หันมาเล่าเรื่องขำๆให้ลูกฟังก่อนนอน พ่อช่วยตรวจการบ้านแม้จะเหนื่อยจากงาน และแม้พวกเขาจะไม่ได้กลับมาเป็นคู่รักเหมือนเดิม แต่ก็เลือกเป็นพ่อแม่ที่ร่วมมือกันอย่างแท้จริง วันที่เจ้าหน้าที่สังคมสงเคราะห์มาประเมินครั้งสุดท้าย เด็กชายยิ้มกว้างตอบด้วยเสียงมั่นใจ ผมมีความสุขครับเพราะพ่อกับแม่ เลิกร้องไห้แล้ว เจ้าหน้าที่เพียงพยักหน้ายิ้มบางๆ แสงแดดยามบ่ายส่องลอดหน้าต่างเข้ามา ตกกระทบเงาของครอบครัวสามคนที่ยืนจับมือกันแน่น เงานั้นมั่นคงไม่สั่นไหวอีกต่อไป เพราะครั้งนี้พวกเขาเรียนรู้แล้วว่า ความรักที่แท้จริงไม่ใช่การเอาชนะกัน แต่คือการปกป้องหัวใจเล็กๆ ที่ต้องการเพียงแค่บ้านที่สงบสุข และบ้านหลังเล็กแห่งนี้ ก็กลับมาเป็นบ้านอีกครั้ง